สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GORILLA TV นะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นสิ้นสุดกิจกรรมแล้วนะครับของ ROV นะครับผม AWC 2021 นะครับ ก็คือพี่จะบอกเลยคลิปนี้แจกฮีโร่ฟรีนะครับทั้งหมด 7 ตัวนะครับผมซึ่งมีตัวอะไรมั่งเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ตัวแรกนะครับซึ่งเป็นเจ้าชายทะเลทรายครับ ก็คือตัวไหนเอ่ยตัวไหนเอ่ยอยู่ใน Assassin นะครับผม นี่เลยครับมูราดนะครับผมแต่ไม่ใช่ skin นี้นะครับ คือพี่ใช้ skin นี้อยู่นะ ก็คือได้ฮีโร่ฟรีเลยก็คือเลือกเอานะครับ ในบรรดา7ตัวนี้นะครับ แต่จะเป็นแบ่งเป็น part แรก 4 ตัวเลือกเอาตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ว่าจะเอาตัวไหนสำหรับคนที่ไม่มีนะครับ ผมก็ง่ายๆ อันนี้ง่ายมากเลย เดี๋ยวพี่บอกทำไงครับ ต่อไปครับสายแท้งครับโตโร่นะครับผมตัวนี้นะครับเป็นฮีโร่ตัวนี้เลยนะครับ ได้ฟรีเหมือนกันนะครับ เลือกเอาครับ เอาตัวไหนครับ มีมูราดโตโร่นะครับ แล้วก็ต่อไป ก็ตัวอะไรเดี๋ยวรอติดตามนะครับ ก็โคตรถึกเลยถึกอะไร ถึกไม่รู้จะถึกไปไหนนะครับผมต่อไป เป็น mage และ support นะครับผมก็คืออะไรเอ่ยก็คืออะไรเอ่ยสเปร่าหรือเปล่ามันชื่ออะไรนะสเปร่าหรืออะไรนะสเปโร่สเปร่าอะไรประมาณนี้แหละ ก็เป็นฮีโร่ตัวนี้เลยสาย support หรือ mage นั่นเองนะครับผม ซึ่งมันขัดจังหวะแบบโคตรขัดจังหวะเลยไม่รู้จะขัดจังหวะไปไหนนะครับผมตัวกับตัวนี้นะ ก็ได้ฟรีเหมือนกันนะครับ และตัวสุดท้ายครับเป็นทางด้านของ carry นะครับผม อ๋อมันคือใครนะมันคือใครนะมันคือ นี่เลยครับผมเจ้ากระรอกป่านะครับฟินิกนั่นเองนะครับผมก็คือได้ฟรีเลย แต่ไม่ ที่พี่ให้ดูนี่คือมันไม่ใช่ skin ที่เราจะไม่ได้ skin นะครับ ได้แค่ฮีโร่ฟรีนะครับผมอันนี้คือเป็น skin ที่พี่ใช้เฉยๆนะครับผมประมาณนี้เลยเนาะโอเค ถ้าพร้อมแล้วนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับ เวลามาขั้นตอนมันทำยังไงแสนจะง่ายบางคนรู้แล้วบางคนไม่รู้ก็มาดูได้ครับ ก็คือการฉลองแชมป์นั่นเองกับ d t a c Taron นะครับก็คือแชมป์โลก AWC นะครับครั้งแรกของไทยครับรับฮีโร่ฟรีเมื่อ login 7 วันแล้วมา login 7 วันยังไงพี่ เราต้องกดด้วยนะครับ ถ้าไม่กดจะไม่ได้นะครับผมทำอย่างนี้คือเข้ามาตรงนี้แล้วกดที่ฉลองแชมป์แล้วเอานิ้วกดเข้าไปวัน 1 วัน 2 วัน 3 แล้วอันสุดท้ายนี่คือ ตาอัญเชิญฮีโร่นะครับผมเลือกเอาเลยครับใน 4 ตัวนี้เอาตัวไหนนะครับง่ายๆเลยนะครับผมแต่เราต้องกดนะ ถ้าเกิดแบบปล่อยมันไม่ run ให้นะครับผมเราต้องเอานิ้วกดเข้าไปด้วยวันที่1มาเช็คอินแล้วนิ้วกดนะครับผมเราก็จะได้ฮีโร่ฟรีในนี้เลยนะ 4 ตัวเลือกเอาตัวใดตัวหนึ่งใครจะชอบเจ้าชายทะเลทรายหรืออ้อมีคิงก๊อตด้วยโอ้โหโทษทีโทษที โทษทีพี่ลืม มีคิงก๊อตด้วยเว้ยโอ้โหขอโทษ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 ขอโพยมีคิงก๊อตด้วยโอ้โหแหม่ข้ามไปได้ไงเนี่ยโอ้โหใครชอบปลาไหลก็ได้ปลาไหลด้วยนะ ขอโทษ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 จริงๆนะครับผมลืมมีคิงก๊อตด้วย เออเว้ยแม่คิงก็อตมันหายไปไหนวะเราก็ว่าอยู่ ประมาณนี้ครับ ต่อไปนะครับเป็นฮีโร่อีก part 2นะครับที่เราจะได้ในกิจกรรม ทายาทมังกรนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้แล้วมันจะ bug หรือเปล่าคลิปนี้มีคำตอบเลยนะครับผมก็เป็นตัวแรกเลยไฮยาเตะนั่นเองนะครับผมซึ่งเป็น นินจาระดับตำนานเลยนะครับผมตีเป็น True Damage นะครับเมื่อ stack ครบนะครับผม จิ้วจิ้วจิ้วโอ้โหแม่งโคตรล่อนล่อนแบบสุดยอดต่อไปครับเป็นอะไรเอ่ยที่ใช้สลิงนะครับผมพี่เรียกสลิงนะนาง A O E อ๋อยอ้อยอะไรประมาณนี้พี่ก็ไม่รู้ชื่อมันหรอกพี่ก็เรียกเอลอีแหละ ประมาณนี้เลยนะครับผมเป็นสาย Assassin นะครับผมฝึกหัดด้วยนะพี่ไม่ค่อยได้เล่นนะตัวนี้นะ ก็ได้ตัวนี้ด้วยนะครับเป็น part 2นะครับโหแต่คิงก็อตเมื่อกี้ลืมไปได้ไงขอโทษทีนะครับผมโอ้โหพี่ขอโทษจริงๆกับ part แรกนะครับผม แล้วก็ไอรินะครับผมก็ได้ใน part 2นะครับเป็นกิจกรรมทายาทมังกรนั่นเองแล้วจะ bug หรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะมาจาก bug หรือไม่ bug ยังไงพี่คลิปนี้มีคำตอบนะครับผมโอเคประมาณนี้เลยถ้าพร้อมแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับกดเข้าไปที่ตำนานทายาทมังกรมังกืออะไรนี่แหละ มันสามารถซื้อได้ด้วยแล้วก็มีทาจินะครับเป็นฮีโร่ใหม่ครับซึ่งขายอยู่7วันนะครับในราคา99คูปองนะครับผมซึ่งกดดูรายละเอียดแล้วมันเด้งมาหน้านี้ก็งงเหมือนกันนะครับผม ช่างมัน ก็พี่ขอแค่ทุกคนนะครับหรือพี่คนไหนเข้ามาครับทำกิจกรรมรายวันให้ได้นะครับผมสำหรับคนที่ ไม่มีฮีโร่3ตัวนี้นะครับผมก็ทำกิจกรรม login เล่นโหมด 5v5 2 ครั้งชนะ2 ครั้งอะไรประมาณนี้ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับผมซื้อเหรียญไปสัก50เหรียญนะครับผมก็ได้นะครับผมให้มันผ่านฤดูร้อนฤดูเนี่ยฤดูหนาวฤดูใบไม้ผลิฤดูร้อนแล้วก็ฤดูใบไม้ร่วงครับเป็น4ฤดูนะครับก็คือตำนาน4บทนั่นเองและยังมีทางด้านของบททดสอบฮีโร่อีกที่จะได้คะแนนเพิ่มขึ้นต้องชนะนะครับเราต้องเล่นฮีโร่ตัวนั้นไอรินะครับเล่นโหมดจับคู่จับคู่เสร็จเราก็เล่นไอริโหมดจับคู่ไฮยาเตะโหมดจับคู่เอลอีก็เล่นไปก็คือกดแล้วก็เข้าเล่นนะครับแล้วก็เลือกฮีโร่ตัวที่เราจะเล่นนะครับผมมันก็จะได้นะ ประมาณนี้เลยแล้วมันจะได้อะไรมั่งครับผมก็คือบทที่1ได้อีโมจิบทที่2ได้ skin warp นะครับผมแล้วก็บทที่3ก็ได้ท่าทางของทาจิแล้วบทที่4ก็ได้นี่นะครับเอลอีไฮยาเตะแล้วก็ไอรินั่นเองนะครับผมโอ้โหง่ายๆเลยนะครับผมแล้วพี่ผมเกิน50แล้วอ่ะผมเกิน50ผมได้ประมาณเท่าพี่เนี่ย70 80อ่ะ เหรียญมังกรเนี่ยทำยังไงอะครับผมอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคืออย่าไปใส่ใจครับคือกิจกรรมมันเพิ่งอัปเดตมามันยังไม่จบ AWC คือให้เขาจบ ล็อตแรกไปก่อนนะก็คือเดี๋ยวกิจกรรมมันก็มาคือหน้าที่ของทุกคนนะครับคือ คนที่ไม่มี ฮีโร่พวกนี้นะครับผมก็คือหน้าที่ของเราคือทำภารกิจคือเก็บเหรียญแห่งทายาทมังกรไปให้ถึง200นะครับแค่นั้นพอครับผม เข้าใจไหมครับผมทำไปเรื่อยๆครับทำไปเรื่อยๆทำทุกวันทำทุกวันทำทุกวันจน ระบบปลดล็อกไอ้ตรงที่มันบอกว่า bug เนี่ยที่จริงมัน bug อยู่คือมันยังไม่จบกิจกรรม AWC ไงคือกิจกรรมนี้มันเข้ามาก่อนนึกออกปะเราก็ทำไปก่อน พอเราทำเสร็จเราค่อยว่ากันนะครับผมก็ประมาณนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะโอเคไหมครับผมก็อย่าลืมทำกันนะครับผมโหรับฮีโร่ฟรีตั้งเยอะตั้งแยะนะครับผมงานนี้ชิวๆเลยนะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับแล้วก็โหมดใหม่ Episode Dragon นะครับนี่ <coughs> เป็น Dark Slayer แปลงร่างนะก็อย่าลืมไปเล่นกันนะครับสนุกมากเลยนะครับผมคลิปนี้ก็ขอจบ เกี่ยวกับกิจกรรม AWC ทั้งหมดเลยนะครับผมก็คือพี่ก็จะหายไปทำ Free Fire สักนิดนึงนะครับผมก็อย่าโกรธกันนะเดี๋ยวก็มาใหม่ก็พี่ก็เล่น2เกมนี้แหละก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับผม สำหรับคนที่ไม่รู้นะเข้ามาตรงนี่เลยฉลองแชมป์นะครับถ้าเกิดไม่รู้ว่าเช็คอินตรงไหนนะกดฉลองแชมป์แล้วนิ้วแตะพรุ่งนี้มาเที่ยงคืนพรุ่งนี้จะเล่นเกมตอนเที่ยงกดแตะไปเลยครับแล้วก็ Episode Dragon นะครับก็ไอโหมด Dark Slayer เนี่ยคือถ้าเราไปเล่นเราก็จะได้ทางด้านของ rune แล้วก็หิน skin ชิ้นส่วน skin แล้วก็ท่าทางของทาจิแล้วก็อีโมจิอันนี้เราก็ได้จากไซเบอร์แล้วนะประมาณนี้เลยนะครับผม แล้วฝากไว้ด้วยกับ AWC นะครับผมนี่ตรงนี้นี่เห็นไหม ใครที่กดเชียร์นะครับเราสามารถมาแลกเอฟเฟกต์เยอะแยะได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเอฟเฟกต์ประเทศไทยเนี่ยกดตรงเนี้ยแล้วก็กดมาแลกนะครับตรงเนี้ย มันได้กรอบรูปเอฟเฟกต์วาร์ปอะไรประมาณนี้เยอะแยะไปหมดเลยครับอย่าลืมมาแลกกันนะครับผม สุดท้ายนี้นะครับผมสำหรับคนที่อยากได้ทาจินะครับมันลดราคาอยู่นะ99คูปองหรือใครมีเหรียญ 28,888 นะครับผมก็มาซื้อใช่ปะมัน 20,000 หรือ 30,000 วะเดี๋ยวขอดูก่อนนะทาจิเนี่ย โอ้ 23,000 เองก็ชิวๆนะครับผมก็มาลดราคาอยู่99คูปองนะก็จัดได้นะครับผมนี่สามารถซื้อได้ด้วยนะจ๊ะ ดู99นะครับผมกับ159นี่คือคุ้มได้ทั้ง skin ด้วยนะครับผมก็อย่าลืมมาจัดกันนะครับหรือใครไม่อยากเสียตังก็เก็บตังในเกมไปซื้อได้นะครับชิวๆเลยโอเคคลิปนี้ก็รับ ฮีโร่ฟรีทั้งหมดกี่ตัวดีนะ7ตัว ในทั้ง part 1ก็คือฉลองแชมป์ part 2ก็คือนี่เลยครับผมกิจกรรมทายาทมังกรครับก่อนจะไปสำหรับคนที่ยังไม่ได้ skin ฟรีครับสามารถแลกโค้ดกันใต้คลิปนี้เลยนะครับผม แลกโค้ดกันช่วยเหลือซึ่งกันและกันหรือส่งโค้ดมาถ้าพี่ว่างพี่ก็จะกดให้นะครับผมก็เหนื่อยมาเยอะและทำ AWC มาเยอะเลยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยครับเจอกันคลิปต่อไปครับรับไปเลยฮีโร่ฟรี7ตัวเลือกเอานะ